Roblox เนี่ยถือว่าเป็นเกมแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ที่มีเกมให้เล่นอย่างมากมาย ตั้งแต่เกมทั่วๆไปจนไปถึงเกมที่มันน่ากลัว ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาตามหา map ที่มีผีไทยอยู่นั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคนเชื่อว่าผีมันมีจริง และมันก็มีคลิปหลุดอยู่บ่อยๆด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปตามหาผีไทยนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เม้นบอกหน่อยครับว่าผีมีจริงไหม เอาล่ะไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าฮะเดี๋ยวก่อนฟังทางนี้ใครกำลังเล่น Roblox หาก Robux ของคุณกำลังจะหมด หรือต้องการหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำร้าน Termcodegame ร้านบริการเติมเกมมือถือ และเกมออนไลน์ที่ให้บริการมานานกว่า ห้า ปี ตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีโปรโมชั่นเติม Roblox ลดสูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียว ถูกกว่าเติมเองถึง หกร้อย บาท แถมเป็น Robux แท้อย่างแน่นอน ปลอดภัยสะดวกสุดๆ แถมยังมีโค้ดไอเทมเกมพิเศษอีกมากมาย ไอเทมเด็ดๆวางจำหน่ายด้วยนะ ของดีของ limited หาที่อื่นไม่ได้ง่ายๆไปจัดกันได้เลยฮะ นอกจากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆให้เติมอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเกม อาร์ โอ วี Free Fire พับ จี และเกมอื่นอีกมากมาย อย่าลืมทักเพจ Termcodegame กันด้วยล่ะ บริการไวใส่ใจลูกค้า การันตีความปลอดภัย อย่าลืมใส่โค้ด TGANTH ยี่สิบห้า เพื่อรับส่วนลดพิเศษ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปเติมกัน ซึ่ง map แรกที่เราจะไปเล่นกันเลยก็คือ map ผีกระสือนั่นเองครับ โดยตอนแรกเนี่ยผมจะเกิดมาที่สถานีแห่งหนึ่งนะ แน่นอนว่าผมเนี่ยก็จะรีบขึ้นรถตู้ไป เพื่อที่จะดูว่ามันจะพาผมไปที่ไหน ปรากฏว่ามันพาผมมาที่บ้านหลังนี้ครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ยังงงอยู่ว่ามันให้ผมทำอะไรนะ เป็นบ้านสไตล์ไทยที่ดูธรรมดาธรรมดา เอาล่ะ เราไม่รู้ว่าเราเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะต้องเดินเล่นหน่อยสิว่าแถวนี้เนี่ยมันมีอะไรไหม โอ้ มีข้อความแปะไว้อยู่นะครับ วันที่ แปด พฤษภาคม ผมลางานเดินทางกลับบ้านจากกรุงเทพมาหาคุณปู่ที่อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะจำเป็นที่จะต้องกลับมาดูแลคุณปู่วัย หกสิบห้า ปีที่อยู่คนเดียว วันที่ เก้า พฤษภาคม เมื่อเวลาประมาณ ห้าโมงเย็น คุณปู่สั่งให้ผมอยู่ในบ้าน ห้ามออกไปไหน พร้อมล็อกประตูบ้าน ผมไม่เข้าใจว่าคุณปู่ทำแบบนั้นทำไม เขาอาจจะป่วยเป็นโรคอะไรสักอย่างหรือเปล่า ผมควรหาวิธีออกจากห้องนี้ คิดว่าหน้าต่างน่าจะเปิดได้ เอาล่ะครับนะ เหมือนว่าคุณปู่เราเนี่ยจะล็อกเราไว้แล้วก็ให้เราเนี่ยหาหน้าต่างที่จะออกมานะครับ ดูซิเอ้ยหน้าต่างตรงนี้ออกมาได้แล้วเนาะ แล้วก็ให้เราเนี่ยหาทางออกไปจากที่นี่นะครับ ดูเหมือนว่าทางออกของเราก็เหมือนว่าจะล็อกนะครับ ประตูหน้าบ้านก็ล็อก แต่ถ้าจำไม่ผิดสมัยเด็กๆผมเคยเห็นกุญแจสำรองอยู่ชั้นใต้หลังคานะ ใครมันจะเก็บกุญแจสำรองอยู่ชั้นใต้หลังคาวะ โอ้ในสุดก็เจอแล้ว โอ้ โอ้โห อ๋อ นี่ไงกันเนี่ยบันไดเลื่อนไปแล้ว เราขึ้นไปเลยกันดีกว่าครับ โอ้โห ถุงขยะมันเยอะขนาดนี้ เอาล่ะ เรายังไม่เจอผีสักตัวเลย แต่เอาเป็นว่าเราขึ้นมาชั้นบน แล้วเหมือนว่าเราจะเจอกุญแจที่อยู่ตรงนี้นะ ผมก็จะหยิบขึ้นมาเลยนะครับนะ เราได้กุญแจบ้านไปแล้ว ข้อความนี้คืออะไร ผู้เฒ่าผู้แก่บอกเล่าเรื่องราวของผีกระสือไว้ว่า ผีตัวนี้มีตั้งแต่โบราณ เป็นผีผู้หญิงที่ยามปกติใช้ชีวิตปะปนกับผู้อื่นในสังคม เกลียดกลัวแสงแดดแต่ตกดึกจะถอดหัวกับไส้ออกจากร่างไปหากิน โดยปรากฏเป็นแสงไฟสีเขียวที่ล่องลอยจากท้องฟ้ายามค่ำคืน ของที่ผีพวกนี้ชอบกินก็คือของเน่าเสียหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆ หากมีผู้นับถือสิ่งชั่วร้ายในบริเวณที่มีผีกระสือ กระสือตนนั้นจะมีพลังมากขึ้นแล้วออกตามอาละวาดฆ่าผู้คนบ้านไหนที่มีไม้ไผ่แหลมปักที่หน้าบ้านกระสือจะกลัวเป็นอย่างมากเพราะกลัวว่าไส้ของมันจะไปเกี่ยวกับไม้ไผ่เอาก็เหมือนว่าผีที่เราจะต้องไปเจอเนี่ยก็คือผีกระสือนั่นเองครับซึ่งตามตำนานเนี่ยก็จะมีหลายเรื่องเล่าเลยนะแต่ผมจะเลือกหนึ่งตำนานมาก่อนละกันนะครับผีกระสือเป็นผีผู้หญิงในตำนานพื้นบ้านไทยลักษณะเด่นเลยก็คือมีหัวลอยได้พร้อมไส้ตับไตและอวัยวะภายในกลางคืนจะเปล่งแสงวาบสีแดงหรือสีเขียวอ่อนๆเหมือนลูกไฟที่ลอยในความมืดซึ่งจริงๆเนี่ยที่มาของตำนานเนี่ยมันมีหลายที่มานะครับผมจะหยิบยกตัวอย่างหนึ่งในที่มาแล้วกันเนาะซึ่งที่มาเนี่ยมันก็บอกว่าหญิงสาวคนหนึ่งในอดีตเรียนคาถาอาคมผิดวิธีพยายามฝึกมนต์ดำเพื่อให้ตนเองงามหรือเป็นอมตะแต่ทำพิธีไม่สมบูรณ์จึงถูกคำสาปให้ร่างแตกออกกลางคืนหัวกับไส้จะหลุดออกไปจากตัวเพื่อไปหาเลือดหรือของสดซึ่งพฤติกรรมของผีกระสือเนี่ยจะออกหากินตอนกลางคืนโดยเฉพาะช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตีสามมักจะอาศัยอยู่ในชนบทใกล้ป่าบ่อโคลนซึ่งจุดอ่อนเนี่ยก็คือตอนกลางวันนะครับร่างกายจะไม่มีหัวถ้าใครเอาหนามหรือตำแยหรือหนามพุทราเนี่ยมาล้อมไว้หัวจะกลับเข้าร่างไม่ได้แล้วก็ตายไปจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวแสงอาทิตย์และไม่สามารถอยู่ในที่มีกลิ่นควันหรือคาถาศักดิ์สิทธิ์ได้เอ้ย อะไรเนี่ย ลุงสมชาย ไส้ออกมาครับนะโอ้โห สมชายเกิดอะไรขึ้นกับสมชายกันแน่ครับตัดไปเฉยเลยครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุงสมชายนะแต่เมื่อกี้มีข้อความอะไรบอกผมอ่านไม่ทันนะครับเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องไปหาคุณป้านะป้ากุลขายร้านข้าวแกงนะครับนะอาหารป้าตามโอ้โหอาหารตามสั่งเลยเอาเป็นว่าเราก็คุยกับป้ากุลไปนะครับแล้วดูเหมือนว่าเราจะมาที่หมู่บ้านนะแต่แน่นอนครับเราจะมาหาผู้ใหญ่บ้านนะซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะครับนะว่าไงหนูเห็นปู่ผมไหมครับอ่าอ๋อปู่นี่นะเหรอเมื่อวานลุงส่งคนไปสำรวจตึกร้างสองคนวันนี้พวกเขายังไม่กลับมาเลยโอเคครับเหมือนว่าเราเนี่ยจะต้องออกไปตามหาใครสักคนที่อยู่บนภูเขาแห่งนั้นนะเป็นน่าจะเป็นทางเดินขึ้นไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรบ้างเอาละดูเหมือนว่าเราจะมาถึงสถานที่ที่เป็นตึกร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราจะเดินดูต่อไปเรื่อยๆแล้วกันว่าที่นี่เนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่าเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราก็ลงไปแล้วกันอืมโดดลงไปเลยนะครับโดดลงไปเลยทีนี้เนี่ยเราจะต้องออกมาตามหาสองคนที่อยู่ตรงแถวนี้นะครับนะมีกุญแจให้เปิดประตูเข้าไปก็เปิดเข้าไปครับแต่เหมือนว่าเราเนี่ยจะไม่เจอคนที่ออกหายไปนะอ่าพอเราขึ้นมาถึงด้านบนปุ๊บเฮ้ย เฮ้ย กระสือเหมือนว่าผมจะเจอกระสือนะซึ่งกระสือตอนนี้เนี่ยก็กำลังบินไปบินมาอยู่นั่นเองฮะเราจะต้องออกไปประลองกับกระสืออย่างนั้นเหรอนะซึ่งก็เออผมจะหลบได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน่อยเดี๋ยวไปดูหน่อยโอ้ยกระสือกระสือไล่กระสือไล่ไม่ เอาละครับนะผมก็จะต้องหาวิธีที่จะสามารถหลบจากผีกระสือตนนี้ให้ได้ก่อนซึ่งผมก็คิดว่าเราน่าจะแบบหลบไปตามกล่องอะไรพวกนี้นะครับนะค่อยๆหลบไปค่อยๆหลบไปเดินไปทางนี้เดินไปทางนี้เอ้ยผีกระสือไล่ผีกระสือไล่โอเคออกไปทางนอกครับออกไปข้างนอกครับโอเคในที่สุดเราก็หลบจากตรงนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งดูเหมือนว่าตรงโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหตกใจหมดเลยครับตกใจหมดเลยเหมือนว่าเราจะเจอคนแรกนะครับนะซึ่งก็น่าจะโดนกระสือกินไปแล้วนั่นเองครับนี่ไม่ใช่คุณปู่คุณปู่หายไปไหนซึ่งคุณปู่หายไปนะครับแต่ดูเหมือนว่ากลับมาที่หมู่บ้านแล้วหมู่บ้านจะร้างแล้วก็มีผีกระสือออกอาละวาดอยู่ในนี้นั่นเองฮะเอ้ยผู้ใหญ่บ้านทิ้งจดหมายไว้ถ้าหากลุงไม่อยู่แล้วหนูอ่านข้อความนี้นะมีคนในหมู่บ้านทำไม้กั้นทางออกจากหมู่บ้านนี้ให้หาแฉลงเหล็กไปทุบออกแล้วหนีไปซะผมขอหยิบไฟฉายไปด้วยแล้วกันนี่ไงไฟฉายถือไว้เลยเราจะได้มองเห็นในที่มืดนะครับนะโอ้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 โอเคหลบหลบหลบโอ้ ผีกระสือนี่มันทำอะไรไม่ได้หรอกนะรีบหยิบไปเลยครับโอเคเราหยิบแล้วรีบหนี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 โอเคเดี๋ยวเรารีบออกจากหมู่บ้านนี้กันดีกว่านะครับนะซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องใช้ตรงนี้ทุบออกไปเดี๋ยวกระสือมันจะไล่ออกมานะครับนะไม่รู้ว่าเราจะโดนผีไล่ทางนี้ไหมครับเหมือนว่าเราจะเจอมอเตอร์ไซค์แล้วเราน่าจะหนีออกจากที่นี่ได้นะครับก็ขึ้นไปเลยแล้วกันโอเคขึ้นไปเลยหนีไปจากที่นี่นะครับมอไซค์ใครไม่รู้เอาล่ะหลังจากที่จบจาก map ผีกระสือเนี่ยต่อไปก็เป็น map เส้นตรงยามค่ำคืนครับซึ่ง map นี้เนี่ยเราจะต้องมาจับผิดว่ามันมีผีโผล่ระหว่างที่เราขี่รถไปไหมหากเราขี่รถไปแล้วเราเจอผีมันจะมีทางให้เลี้ยวนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่เจอเนี่ยก็ให้เลี้ยวไปอีกด้านหนึ่งซึ่งแน่นอนครับถ้าหากว่าเราเนี่ยตอบผิดเราจะต้องไปเริ่มใหม่นะผมก็จะมาอธิบายว่าผีแต่ละตัวที่ผมเจอเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเหมือนว่าเราเริ่มมาเนี่ยเราก็อยู่ในรถเลยนะครับนะแล้วเราจะต้องขี่เป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆแล้วครับซึ่งรถมันก็สั่นๆอยู่ โอ้ย โอ้ยผมเผลอชนคนแก่อ้าว คนแก่หายไปแล้วผมเผลอชนคนแก่ครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนแก่ออกมาอะไรตอนประมาณเที่ยงคืนนะก็นั่นแหละครับนะในเมื่อเราชนแล้วเราก็ต้องรีบขี่รถหนีไปเลยครับแต่ผมคิดว่าคนแก่นั่นเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนแก่หรอกน่าจะเป็นผีเพราะฉะนั้นเราจะเลี้ยวขวาเข้าไปเลยแล้วกันเอาละครับนะสิ่งผิดปกติที่เราเจอสิ่งแรกเนี่ยก็คือคนแก่นั่นเองครับเราจะขี่ต่อไปเรื่อยๆนะจนกว่าเราจะเจอสิ่งผิดปกตินะครับนะดูซิว่าจะมีใครข้ามถนนตอนกลางคืนไหมตรงนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย เหมือนว่าจะมีอืมผีตานีหรือเปล่า ผีต้นกล้วยนะครับนะผีต้นกล้วยนะผีตานีนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราพูดถึงที่มาของผีตานีเนี่ยตำนานเล่าไว้ว่าในอดีตจะมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อตานีเป็นหญิงสาวใจดีเรียบร้อยแต่ถูกคนรักหรือชาวบ้านกลั่นแกล้งจนตายอย่างน่าสงสารวิญญาณของเธอเนี่ยไม่ยอมไปผุดไปเกิดจึงสิงอยู่ในต้นกล้วยตานีที่ใกล้ตายและกลายเป็นผีตานีบางตำนานก็บอกว่าผีตานีเนี่ยเกิดจากวิญญาณสาวที่ตาย ขณะตั้งครรภ์แล้วไปสิงอยู่ในต้นกล้วยชนิดนี้ ซึ่งนิสัยและความเชื่อเนี่ยผีตาเนี่ยจะไม่ดุร้ายกับคนดี แต่จะหลอกหรือทำร้ายผู้ชายเจ้าชู้ หรือคนที่พูดล่วงเกินเธอ ชาวบ้านบางพื้นที่เนี่ยจะบูชาหรือผูกผ้าแพร่เพื่อแสดงความเคารพ หากจะโค่นต้นกล้วยต้องขอขมาก่อนนะครับนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดอาเพศนั่นเอง ซึ่งก็ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับต้นกล้วยตานีด้วยนะครับว่าต้นกล้วยตานีเนี่ยเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ควรนำมาปลูกไกลบ้าน เพราะว่าจะนำผีตานีเนี่ยมาอาศัยอยู่ด้วย แต่บางคนก็นิยมปลูกไว้เพื่อคุ้มครองบ้านนะครับนะเพราะเชื่อว่าผีตานีเนี่ยจะช่วยป้องกันจากผีร้ายตนอื่นๆ ซึ่งส่วนใบและหัวปลีของต้นกล้วยตานียังถูกใช้ในพิธีไสยศาสตร์นะครับอย่างเช่นพวกการทำเครื่องรางแล้วก็พิธีเรียกผีนะ
ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นเวลาตีสามแล้ว ผมรู้สึกว่าผมเริ่มจะกลัวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะไม่รู้ว่าเราเจอผีอะไรที่มันน่ากลัวไหมโอ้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 เจออะไรไม่รู้ครับผีทุบรถผีทุบรถแล้วเรารีบขี่ไปเลยรีบขี่ไปความเร็วสูงเจอผีอะไรไม่รู้ทุบรถนะครับนะเอาหัวออกไปดูหน่อยเอาหัวออกไปดูโอ้ยมีผีคนแก่ไล่นะครับนะมีผีคนแก่ไล่ไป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 รีบขี่รีบขี่รีบขี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โดยผีที่เราเจอเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเป็นผีปอบนะ โดยตำนานของผีปอบเนี่ยสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็เลยก็คือเป็นผีที่เกิดจากวิชาอาคม ก็คือคนที่ทำวิชาไสยศาสตร์ใช้อาคมแล้วฝึกหรือควบคุมไม่ได้เนี่ยก็เลยทำให้ตัวเองกลายเป็นปอบนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเลยคือผีปอบเนี่ยที่สืบทอดกันมาในตระกูลนะครับ บางตระกูลเนี่ยก็เชื่อว่าผีปอบจะถ่ายทอดทางสายเลือด หากใครในครอบครัวเนี่ยเป็นปอบใช่ไหมครับ ก็มีโอกาสที่ลูกหลานเนี่ยอาจจะติดเชื้อปอบได้นั่นเองนะ ซึ่งลักษณะของปอบเนี่ยปกติเนี่ยก็จะดูเหมือนคนธรรมดานะครับ ไม่มีใครสามารถดูออกได้ ตอนกลางคืนปอบเนี่ยจะออกจากร่างเพื่อไปกินของสดหรือของเน่า ซึ่งแน่นอนครับมันเนี่ยจะเข้าสิงร่างอื่นทำให้คนนั้นเนี่ยซูบผอมเหมือนป่วยไม่มีแรง หากเจอของดิบอย่างเช่นพวกเนื้อหรือตับสดเนี่ยก็จะมีอาการน้ำลายไหลแล้วก็อยากกินนะครับ หลังจากที่ผมขี่รถเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เจอผีหลายตัวเลย ซึ่งตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงเลยก็คือผีนางรำกันนั่นเองครับ โดยแมปที่เราจะไปเล่นเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะนางรำซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีคนเล่นมากมายเลย ผมก็กะว่าจะไปเล่นกับคนอื่นนะ แต่ปรากฏว่าพอผมเข้าไปปุ๊บโอ้โหเขาหนีจากผมกันไปหมดเลย ก็ไม่รู้ว่าจะเอาจริงก็ลุยเดี่ยวก็ลุยเดี่ยวก็ได้วะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าเนาะ
ในที่สุดเราก็เข้ามาแล้วครับแต่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะมืดเลยแล้วมันเป็นเหมือนป่าอะไรสักอย่างนะอ่ะผมขอถือมีดของผมแล้วกันมันเขียนว่าอะไร knife มันคือมีดใช่ไหมโอ้ อะไรวะเนี่ยเหมือนว่าเราจะต้องเปิดประตูเข้าไปนะครับนะ อืม ชิปหายแล้ว โอ้โห ไอ้มีดนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับนะผมไม่แน่ใจนะครับแต่ไอ้ที่อยู่ในศพนี้เนี่ยผมคิดว่านางรำจะต้องอยู่ในนี้แน่นอนเลยใช่ไหมอ่ะเอ้ยมีลิงอะไรด้วยมานี่กลับมานี่กลับมานี่อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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 ผีอะไรเนี่ยผีอะไรเนี่ยงงชิบแปงเลยเดี๋ยวเรารีบไปเก็บของกันดีกว่านะครับดูเหมือนว่าผีนี่จะออกมาไล่เราเรื่อยๆเลยนะ ไอ้นี่อะไรของเองเนี่ยตีตี ตายไปซะอ่ะผูกไว้ผูกไว้ผูกไว้เอ้ยอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆก่อนในที่สุดเราก็ผูกได้เรียบร้อยแล้วนะหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาไล่ผมนะครับมีแฉลงด้วยนะเอาแฉลงมานี่เลยดูเหมือนว่าเราน่าจะเป็นหมอผีนะครับแล้วเราน่าจะมาทำคุณไสยอะไรหรือเปล่าหรือว่าเราจะอัญเชิญนางรำออกมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้โห เราจะต้องเอากระดูกนี้ไปใส่ในหม้อนะครับนะซึ่ง บรรยากาศนี่ก็ น่ากลัวใช้ได้เลยใส่เข้าไป โอ้ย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  มีเสียงผีนะครับมีเสียงผีคืออะไร อืม โอ้ยผีนางรำผีนางรำโอ้โหโอ้โอ้โอ้วิ่ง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 ไปห้องสายสิญจน์ห้องสายสิญจน์ผีนางรำมาแล้วทำยังไงดีผีนางรำเอ้ย ผีนางรำผีนางรำโอ้พระเจ้าโอ้
ผีตนสุดท้ายที่เราเจอเนี่ยก็คือผีนางรำนะซึ่งความเชื่อเนี่ยก็มีอยู่หลายความเชื่อนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละถิ่นเนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ว่ากันว่าเป็นวิญญาณของนางรำที่ตายระหว่างการแสดงหรืออาจจะเป็นนางรำที่ถูกสังเวยหรือทำพิธีผิดซึ่งเขาก็เล่ากันว่าในอดีตเนี่ยมีหญิงสาวไปที่เป็นนางรำฝึกฝนตลอดมาชีวิตว่าหนึ่งเธอเกิดอุบัติเหตุหรือล้มป่วยขนาดรำถวายเจ้าแต่ด้วยใจผูกพันแล้วก็การรำที่ศรัทธาเนี่ยวิญญาณจึงไม่ผุดไปเกิดยังคงร่ายรำอยู่ในสถานที่เดิมแต่บางตำนานก็เล่าว่าเป็นวิญญาณที่ถูกเรียกมาถวายเจ้าซึ่งก็ทำผิดขั้นตอนจนไม่สามารถกลับโลกวิญญาณได้จึงกลายเป็นผีเร่ร่อนในสถานที่แห่งนั้นนะครับซึ่งลักษณะก็อย่างที่เราเห็นเลยนะครับนะเป็นหญิงสาวสวยผมยาวสวมชุดลำไทยเต็มยศมักจะปรากฏในช่วงกลางคืนที่เต็มไปด้วยเสียงเพลงไทยซึ่งเมื่อเข้าใกล้เนี่ยก็มักจะได้ยินเสียงระนาดเบาๆเนาะโดยพฤติกรรมของผีนางรำเนี่ยก็ชอบปรากฏตัวรำช้าๆบางคนก็เห็นรำอยู่คนเดียวบางครั้งก็เห็นขบวนรำหลายคนเลยหากว่าเราเข้าไปใกล้น่ะนางก็จะค่อยหันมาแต่ใบหน้าเนี่ยก็จะกลับขาวซีดแล้วยิ้มกว้างผิดธรรมชาติบางคนก็เชื่อว่าหากยืนดูจนจบเนี่ยก็จะถูกเรียกไปอยู่ด้วยครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นเกมผีทั้งหมดที่ผมไปหามาเล่นนะก็มีตั้งแต่ผีกระสือผีตานีรวมไปถึงน่าจะเป็นมีผีปอบด้วยใช่ไหมแล้วก็ผีนางรำนะครับนะซึ่งแน่นอนครับว่าตำนานไทยเนี่ยก็ยังมีผีให้เล่นอีกมากมายเลยหรือมีผีให้เราเนี่ยไปศึกษาอีกมากมายนะครับแต่ใน Roblox เนี่ยผมก็ขอแนะนำสามแบบนี้ไปก่อนละกันนะถ้าหากว่าน้องๆชอบหรือน้องๆเชื่อว่ามันมีผีจริงๆเนี่ยก็สามารถเม้นคอมเมนต์ใต้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะ